ใช้เกรด
ใช้เกรด
อันนี้น้ำตาลนี่คือนี่น้ำนี่คือลิตรหนึ่ง
อ๋อ น้ำตัวนี้คือหนึ่งลิตรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เนี่ยทำไมพี่เนี่ยอันนี้หนึ่งลิตร แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยไอเนี่ยเราเนี่ยมันหนึ่งลิตร
อืม ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมคะพอหนึ่งลิตรปุ๊บเนี่ยพอพี่ลาพี่ตวงน้ำพี่ตวงเต็มเต็มไหมเนี่ย
ใช่ อ๋อ
ห้ากระบอกพอเวลาเรามาเทลงไปในนี้ปุ๊บเนี่ยปรากฏว่ามันเต็มแล้วมันก็ยังเหลืออยู่นี่ครึ่งกระบอกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะตกลิตรกว่าเซว่าเซว่า
ค่ะ
อ๋อ
เราใช้กระบอกชนิดเนี้ยในการในการในการทำงานเราแล้วกัน
อ๋ออ๋ออ๋อค่ะ
น้ำตาลห้ากิโลเนาะ
ครับผมน้ำตาลห้ากิโลน้ำห้าลิตร
ตาลห้า
ค่ะ
อ่า
ห้าลิตรกว่า
ห้าลิตรห้าลิตรนะฮะแต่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 พี่ใช้อย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวพี่เทให้ตัวเองดูว่า
หนูซื้อหนูซื้อเหยือกอย่างเงี้ยมา
ค่ะ
เนี่ย
อืม
เห็นปะว่ามันจะมันยังไม่พอ
ค่ะอ๋อ
อีกนิดนึง
ค่ะ
เพราะจะตกมันจะตกห้าลิตรกว่าแต่เราเซว่าห้าลิตรกันง่ายๆห้าลิตรอันนั้น
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะนี่มันใส่ ใส่ได้กี่ลิตร
ห้าลิตร
นะห้าลิตร
เนาะ
ใช่แต่ว่าแต่ว่าเราเราเวลาเวลาเราทำทำจริงๆเราไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นนะฮะ
อ๋อ
เราใช้วิธี
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมมันก็มีพลิกพลิกแพลงของเราไป
มันจะอาจจะ
ค่ะ
ก็ทีละ
อันนี้เราใส่ประมาณไว้เนาะ
ฮะใช่ฮะ อันนี้คือกระบอกที่ห้าละ
อ๋อห้าลิตร
ค่ะ
โอเคเนี่ยอันเนี้ยเราพอแล้วน้ำเนาะ
อ่ะ
ไม่ใช่ผ้านี้ใช่ไหม
น้ำห้าลิตร
อ๋อ
เดี๋ยวยกอันนี้ยกอันนี้หรอกอันนี้มันเป็นอะไร
ทำงานเจ้า
เพื่อนลูกระวังเพื่อนถามบอกลูก
น้องออกมาหาแม่นี่
ลูกถอยมาทางนี้ลูก
น้องออกมาหาแม่นี่
ยายทำมาแล้วลูกยายทำมาแล้ว
ชอบทำงาน เขาทำงาน
เมื่อเช้ายายยาย
อยู่เฉยๆอยู่ตรง
ต้มข้าว
อยู่
นี้
ให้
เฉยๆค่ะ
ที่เขาถ่าย
หิวข้าวไหมลูก
ไม่หิวค่ะกินกล้วยมาแล้วค่ะ
มีมีมีจับชายค่ะทานได้ไหมคะ
กิน กินเขากินกล้วยกินนมมาแล้ว
อ๋อ
กินอะไรคะ
กิน
กินกล้วยกับนม
โอ้กินกล้วยกับนม
กินกล้วยปิ้งเมื่อกี้ซื้อกล้วยปิ้งมา น้องน้องต้องอยู่ตรงนี้ลูกไม่ทำงาน
เออ
เป็นน้องที่ไม่ค่อยไม่ค่อยชอบทานขนมที่เป็นถุงๆเราก็แบบเออรู้สึกว่าดีขึ้น
อ๋อ
ดีอะที่เขาชอบทานพวกขนมไทยพวกผลไม้เงี้ยก็โอเค
ดูว่าดูตรงนี้ดูตรงนี้
ค่ะ
เดี๋ยวไอ้ตุ๊กดิกมา
ระวังดุกดิกมาลูก
เดี๋ยวไอ้ตุ๊กดิกมา
อย่าไปยุ่งกับมันไอ้ดุกดิกอะเล่นกับมันครั้งเดียวแล้วเดี๋ยวมันติดใจอะ
อยากดูอีก
เพราะว่าก้าวชอบเล่นกับมันนะได้แล้ว
ตุ๊กดิกมาหายไปแล้วเกิดมา
ใช่
มันเลยเห็นเด็กมันก็จะได้
เมื่อกี้ถุงสีส้มไปไหนเอ่ย
นี่ไงที่เขาเอาขยะมา
ถูก
โอเค
นี่นี่ถุง
จะทิ้งขยะ
นี่นี่ฮะ
ครับขอบคุณครับพี่แม่ขอผ้าให้หน่อย
จ๊ะไอชื่ออะไรเอ่ยยังไม่รู้จักชื่อกันเลย
น้องหนูดี สอง
เถิบหน่อยค่ะ ทีนี้เกลือ
น้ำตาลห้าโลน้ำห้าลิตรเกลือ
เกลือเราใช้เกลือป่น
ค่ะ
ธรรมดาเนี่ยฮะ
ค่ะ
น้ำตาลห้า
ค่ะ
น้ำห้าเกลือก็ห้า
ค่ะ ห้าช้อน
อืม
ห้าตักไปเลยอย่างนี้เลยนะฮะ ไม่ต้องไปแบบ
อ๋อห้าช้อนพูน
อ๋อ
เนี่ยช้อนช้อนพูนสอง สาม สี่ ห้า
นะครับ
อย่างเงี้ยนะครับ ได้เกลือและน้ำตาลแล้วทีนี้มาดูว่าเจ้ามะขามเปียก
มะมะขามเปียก
มะขามเปียกเนี่ย เอ่อผมทำสต็อกเอาไว้ ผมใช้มะขามเปียกหนึ่งโล
ค่ะ
หนึ่งโลเนี่ยใช้น้ำสองกระบอก
อ๋อ
นะฮะหนึ่งโลใช้น้ำสองกระบอก เราก็จะได้มะขามเปียกสต็อกไว้ประมาณนี้
อ๋อ
วิธีทำคือเราหาหม้อใบเล็ก
ค่ะ
น้ำสองกระบอกมะขามเปียกหนึ่งโลใส่ลงไป
ครับ
แล้วเราก็ต้ม ไฟไม่ต้องแรง พอให้มันเดือดเพื่อให้ความร้อนเนี่ยมันไปละลายมะขาม
ค่ะ
อ๋อ
เปียกให้มันคลายตัว
อ๋อ อ๋อ
ถ้าเป็นอย่างพวกเราเราก็เราก็จะขยำเอาเฉพาะน้ำมันใช่ไหมฮะ
อ๋อ
แต่วิธีของผมก็คือ พอได้อย่างนั้นแล้วปุ๊บ
มันจะไม่เข้มข้น
มันจะไม่เข้มข้น พอเราได้อย่างนั้นปุ๊บเนี่ยเมื่อเราจะทำพรุ่งนี้เช้าเราก็ทำไว้สักคืนเนี้ยพรุ่งนี้เช้ามันก็จะเย็น พอมันเย็นเราก็จะตักไอ้เจ้ามะขามเปียกที่เป็นนั่นกับน้ำเนี่ย
อืม
ใส่เครื่องปั่น
อ๋อ
อ๋อ
ใส่เครื่องปั่นนะฮะใส่เครื่องปั่นปุ๊บจะออกมาอย่างนี้ ที่พี่ไม่ได้ยกเครื่องปั่นมาดูเพราะว่ามันมีสต็อกอยู่ในตู้เย็นพี่อยู่แล้วพี่ก็เลยยกมาให้ดู
อ๋อ โอเค ครับ
มันมันจะอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็ปั่นให้ละเอียดเลย
อืม
แล้วก็จะได้มาอย่างเงี้ย น้ำให้ใส่สองต่อหนึ่งต่อหนึ่งโล เพราะถ้าใส่น้อยกว่านั้นปุ๊บเนี่ยมะขามเปียกมันจะมันจะเข้มข้นเกินไปก่อนที่เราจะปั่นได้
ค่ะ อ๋อ
นะฮะ แล้วก็ตักอย่างนี้เลยนะคะ
ค่ะ
หนึ่ง
อ๋อหนึ่งกระบวย
สอง
ครับ
สาม
ครับ
จบเลย สามนะฮะ
อืม
ตักคุณตักอย่างที่พี่ป๊อปตักเนี่ย อันนี้หนูก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ทำงานต่อได้อีก
เอ่อไม่แนะนำให้ใช้มะขามเปียกสำเร็จรูปนะคะ
ไม่แนะนำนะฮะ
อ๋อ
เพราะว่ามะขามเปียกสำเร็จรูปนี่ใส่สามกิโลก็ยังไม่ได้รส
อ๋อ
แล้วรสชาติไม่
มันจะฝาด
อืม
อร่อยฮะอุ้ย
อ๋อต้องมะขามเปรี้ยวๆเนาะ
รสชาติไม่อร่อย
ค่ะ
มันจะเฟื่อนเฟื่อนไปเลยอะ
ต้องเปรี้ยว
ระวังลูกระวังนะลูก
พี่ป๊อปไม่ได้ปิดไม่ได้เปิดแก๊ส
เปิดแล้วนะ
ๆเปิดแล้วฮะ
แล้วทำไมมันทำไมถึงเหม็นกลิ่นแก๊ส
อ่ะเดี๋ยวพ่อทำให้ เอาลูกออกไปก่อนครับลูก
ระวังลูก
เปียกแล้ว
ใช้ไม้นี่ก็ได้นะเออเอาเอาที่จุดแก๊สดีกว่ามั้ง
มีจุดเอาที่จุดแก๊สดีกว่าพี่
พี่แก้มาเลยฮะพอดีเปียกนะขอบคุณมากครับ
อ่ะอ่ะกดได้เลย
เอาไว้ก่อนก็ได้เนาะ
อืม
อันนี้เราใส่เครื่องปรุงไปครบแล้วนะ
ค่ะ
อืม
ตั้งแล้วทีนี้พี่ก็จะใช้ไม้พายค่อยๆคนไม่ให้ไม่ให้เจ้าน้ำตาลมันติดก้น
ระวังโดนโดนหม้อลูก
ลูกขาลูกออกไปหาแม่ร้อนแล้วร้อนแล้วเห็นไหม
ร้อนร้อนร้อนระวังหล่น ว่าร้อนแล้วเห็นไหมลูก
เห็นไหมที่พี่ว่าถามว่ามีไม้พายไหมก็จะได้ไม้พายมาทำได้แล้ว
อ๋อ
นั่นไงแม่พาย
พอแล้วพอแล้ว
โอ้อันนั้นก็ได้ฮะดีฮะใหญ่
โอ้ยมีดลูก
ช่วยประจำ
ที่บ้าน
เราก็จะทำให้น้ำตาลมันละลายเข้ากับเครื่อง
อ๋อ ค่ะ
แล้วเราก็จะเคี่ยวไว้
อ๋อ
เคี่ยวไว้สักประมาณยี่
ห้าถึงสิบนาทีก็พอพอมันเดือดปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเวลาเราน้องต้องดูตอนเดือดมันจะมีจะมีฟองมีอะไรแต่เราก็จะอัดจนฟองหายอะฮะ
ค่ะ
ตกลูกเดี๋ยวตก
ดี
ตก
เบรกวิดีโอก่อนก็ได้ครับ
ถ้าดีถ้าจะยุ่งแล้วเดี๋ยวแม่เรียกดุกดิกเลยนะ
เบรกก่อนก็ได้
ค่ะ
ตอบแบบเพราะตอนนี้ไม่มีอะไรละร้อนอย่างเดียว
โอเค
ตอนนี้เรา
ค่ะงั้นเรามา
รอเดือดนะคะ
เราก็